สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็วันนี้อยู่ในเกมเอ่อเครื่องบินในตำนานนะครับ โอเคฮะ ในที่สุดนะฮะผมก็ในที่สุดก็เล่นได้นะครับ โหมด normal นะฮะโอเค ผมเล่น ใน Steam นะฮะซื้อมาใน Steam นะครับผม มา Area One โอ้โหโคตรตำนาน นี่ฮะ เล่นได้นะครับใน Steam แรกๆมันจะ bug หน่อยนะผมไปโหลดโปรแกรมให้มันให้มันมันเล่นได้ นะฮะแล้วมันก็กลับมาเล่นได้ เสียงดังปะ แป๊บนะฮะแกเสียงดังโอเค เสียงเบาลงแล้วฮะ โอเคเรียบร้อย อะไร แตก ภาคใหม่มันมันดูลื่นกว่าจริงๆนะอันนี้ภาคมันเก่าแล้ว มันจะ slow life ไปนึง อันนี้โหมดเอ่อปกตินะฮะ normal มันไม่ได้ลื่นไหลอะไรนี่อ้าตายห่าชิบหายแล้ว โหมด normal สมัยก่อนมันยากขนาดนี้เลยเหรอวะ เออ ไม่รู้ตอนไหนผมเล่น easy อ่ะ เก็บดาวฮะ ไปเก็บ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  แตกโอเค เก็บไปอีกอะไร เออ เรียบร้อยนะฮะ area แรก โอ้โหโคตรแย่เลยเปิดมา รอบแรกร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเก้าสิบสองเนี่ยมันแย่มากตรงนี้ รวมแล้วนะครับเก้าสิบหก ใช้ได้อยู่นะครับใช้ใช้ได้อยู่ พาแค่ช่วงแรกแค่แค่นั้นเอง นะฮะโดยรวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ area สองฮะ คลิปนี้ก็น่าจะแบ่งเป็นสี่ part นะครับผมสี่ด่านเนาะด่านละ part เกมดินน้ำมันนี่มันคือตำนานมากเลย เกมนี้นะดินน้ำมันของแท้ใช้ดินดินน้ำมันทำ ใครอยากเล่นเกมนี้นะฮะใน Steam นะครับหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับ ช่วงลดราคานี่จะโคตรถูกเลยแต่ผมไม่ได้ซื้อช่วงช่วงลด ผมซื้อราคาเต็มเลยผมยอมจ่าย เกมที่ผมรัก โอเคครับ อืมไม่ได้กินผมหรอกครับ แตกไป ไอ้สอบไฟเราอย่าไปชนนะฮะตายครับผม ตอนเด็กเคยชนโอ้โห ตายครับ อะไรพี่ แตกไปครับพี่ โอเค อันนี้เหมือนในภาคอันล่าสุดอยู่แล้วนะฮะ คือถอดแบบมาจากเกมภาคนี้นะฮะ ลูกใหญ่ลูกใหญ่ โอ้กระสุนหมด เรียบร้อย คะแนนน่าจะแย่นะครับ มั้ง เก้าสิบเจ็ดเอ้ยไม่แย่ overall นะครับ success เก้าสิบแปดนะฮะไม่แย่ฮะ เมื่อก่อนนี้ได้โคตรน้อยเลย area สามตอนถึงตอน demo นะครับ area สาม อันนี้ไม่ใช่ภาครีเควรีเคลนะครับ ยิงได้ไม่หมดจริงวะ แม่งโคตรเยอะเลย ไม่ต้องไปเก็บผลไม้ฮะ มันต้องยิงไอ้พวกนี้โอเค อุ้ยเฮียเอ้ยเก็บไม่ทันชิบหาย โอ้มันยากว่ะ normal normal เมื่อก่อนโคตรยากเลย ชิบหาย normal เมื่อก่อนมันยากจัดเลย โอ้โหตายหามาเลยแม่ง ผมไม่เคยเล่นโหมด normal ในตอนเด็ก เล่นแต่ easy นะครับ ถือว่าความท้าทาย มาท้ามาท้าทายตอนโตแล้วกัน อะไร อะไรมายิงไอ้นี่ ลูกใหญ่ เออ เรียบร้อย อุ้ยเฮียเอ้ยไปชนแม่ง สวยชิบหายเลย โอเค เจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยโคตรแย่เลยแปดสิบห้านะฮะรวมแล้วแปดสิบเอ็ด โอ้โคตรเฮียเลย โบนัสแค่สามพันนะฮะ ต่อไป area สี่ฮะ จะรอดไหมเนี่ยไอ้เฮีย มาดูกันว่าจะไปถึงไหนนะครับ ชิบหายแล้ว rocket อ่ะเอาไปใช้ตอนบอสมานะครับ วันนี้โคตรกากเลย มันเอาไว้แค่กันกันกระสุนอะไรพวกเนี้ยเออ แม่งโคตรกากเลย มันเอาไว้กันกระสุนนะครับอันนี้ ไม่ได้มีประโยชน์ไปยังอะไรเลย ยิงถังน้ำมันก็ไม่ได้แม่ง แตกสักทีดิเออเนี่ยแตกโคตรยากเลย กระสุนอันเนี้ยแม่งยิงโคตรสะใจเลย ดูนะ โอ้โหยิงโคตรสะใจอะ เมื่อกี้ยิงยิงทิ้งไปนะครับเผลอยิงทิ้ง ไม่รู้ไม่รู้ แตกเออ ยิงสะใจมากเลยไอ เนี่ยยิงรัวๆเนี่ย โอเคฮะ ต่อไปบอสครับผม area ห้า เปอร์เซ็นต์โคตรเหี้ยเลย Area ห้าฮะ บอสครับ ต้อง rocket ว่ะ สีแดง บอสนี่กระจอกครับบอกเลย ห่วยแตกกากไม่ได้ห่วยแตกครับกาก กากสิ้นดี ตอนเด็กแม่งกว่าจะตายโอ้โห ไอ้เหี้ย ดูไอ้ลูกแดงๆด้วยเออ เออ เอานี้ก็ได้ อันนี้มันจะแตกยากหน่อย ถ้าใช้ rocket มันจะแตกเร็ว ไม่ถึงบอสตายนะเนี่ยแตก ใช้ rocket ดีกว่า นี่ฮะ คะแนนคูณสองมาสวยเลย บอสรถไฟนี่แบบตอนเด็กใครผ่านไม่ได้บ้างนะฮะคอมเมนต์ได้ได้นะฮะ คุยคุยกันได้ แชร์แชร์ก็ได้ ผมผ่านจนเบื่อตอนเด็ก เรียบร้อย บอสชิลมากครับ ด้วยด้วยกับที่เป็นยังด่านแรกอยู่นะฮะ มาแล้ว เชี่ย แม่งเลย ทีนี้แหละยากแล้ว ลูกกระสุนกลางๆเงี้ย จะจบเมื่อไหร่วะ ทีนี้ยาวเลย ยันนั่นไงตายห่า ยิงดิวะแน่จริงเออ โค้งเออหลบหน่อย แต่ไม่รู้ว่าภาคใหม่อ่ะเสียงบอสรถไฟมันจะด่านเพลงบอสมันจะเป็นยังไง ไม่ก็อาจจะไม่ใส่เพลงนี้นะฮะ แต่บอสน่าจะใกล้ตายแล้วเรียบร้อย บอสถือว่ากากอยู่นะครับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีสำหรับด่านแรกนะฮะ อ่า เดี๋ยวพักหน้ามาต่อกันนะสำหรับด่านที่สองนะครับ บอกเลยบันบันบันเทิงอะ โอเคฮะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ